สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อพงษ์นะฮะ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยครับ โอ้วันนี้แดดครับผม แดดร้อนแดดจัดเลยนะครับ วันนี้ครับพา เอฟ ซี มาชมโครงสร้างบ้านครับผม เป็นโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นครับ งบแสนสองครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวบ้านกันครับผม ด้านหน้าครับ กว้าง แปด เมตรโดยประมาณครับผม มี สอง ล็อก ล็อกละ สี่ เมตรครับ ใช้เมทัลชีทสีเทาเข้มครับ ในส่วนของโครงสร้างครับ ใช้เป็นเหล็กทั้งหลังเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมข้างบ้านกันครับ นี่ครับ ด้านข้างบ้านครับ ลึก สิบหก เมตรครับ โดยประมาณครับ มีอยู่ สี่ ล็อกครับ ล็อกละ สี่ เมตรครับผม ชายคาครับ ยื่นออกมาจากตัวบ้านประมาณ หนึ่ง เมตรครับผม เดี๋ยวเดินมาชมข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านข้างบ้านฝั่งนี้ครับ เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาไว้ปรับพื้นผิวครับ จะต่อเติมด้านข้างออกมาอีกครับ ทำเป็นโรงจอดรถครับ ดูความลาดเอียงของหลังคานะฮะ ประมาณ ยี่สิบ องศาครับผม ถือว่าเจ้าของบ้านสร้างหลังใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ หลังใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินไปชมด้านหลังบ้านกันครับ ด้านหลังบ้านครับ ก็จะมีพื้นที่ต่อเติมออกมาได้ครับผม อาจจะทำเป็นห้องน้ำครับผม หรือครัวไทยก็ได้ครับผม บริเวณรอบบ้านครับผม มีพื้นที่เยอะเลยนะฮะ กว้างขวางเลยครับ บรรยากาศวิวนี่ครับ ดูครับ ดูบรรยากาศด้านหลังบ้านครับ โอ้โห มีสระน้ำครับผม ต่อพงอิจฉาเจ้าของบ้านเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับผม อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาชมภายในบ้านกันครับผม นี่ฮะด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านครับผม ขนาด สี่คูณแปด เมตรโดยประมาณครับ ดูจากพื้นถึงฝ้าครับ สูงเลยทีเดียวนะฮะ สูงประมาณ สามเมตรห้าสิบ ครับ เหล็กคอครับผม ใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับ ขนาด สองคูณสี่ เมตรครับ มาดูเสาครับผม เดินมาดูเสาฮะ เสาบ้านก็ใช้เป็นเสาสำเร็จครับ ขนาด หก นิ้วครับ หรือภาษาช่างครับ เขาเรียกเสาหน้าหกครับ เข้าใจง่ายดีนะฮะ ทำการเทคานยึดฐานเรียบร้อยทุกจุดแล้วครับผม เดินเข้ามาพื้นที่ก็กว้างใหญ่เลยนะครับ อย่างที่บอกครับผม โครงสร้างใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังเลยครับผม สะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาทาสีนะฮะ ประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดแรงด้วยครับผม มาดูเหล็กดั้งครับผม ใช้เป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ครับผม ส่วนเหล็กแปรครับใช้เป็นเหล็กกองฮะ หนึ่งคูณสอง นิ้วครับผม สวยมาตรฐานครับ ดูแข็งแรงทนทานเลยครับ ถ้าทำเป็น สามห้องนอน สามห้องน้ำก็ยังได้สบายๆเลยครับผม เพราะบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่เลยฮะ เดี๋ยวช่างก็จะได้นำดินครับ นำดินเข้าแล้วก็จะทำการเทพื้นต่อไปครับผม ยกมุงขึ้นโครงสร้างฮะ เสา สิบห้า ต้นครับ ช่างรับงานขึ้นโครงสร้างครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ายกมุงนะฮะ ช่างนับเป็นเสานะครับ ต้นละ พันสองร้อย ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม เสามีกี่ต้นก็คูณ พันสองร้อย เข้าไปครับ เอฟ ซี คนไหนสนใจครับ ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้ครับผม มีทีมงานคุณภาพรับงานไม่แพงครับ วันนี้ครับ ต่อพงก็ได้พา เอฟ ซี ครับ มาชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม ในงบ แสนสองครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นก่อสร้างครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมครับ เพื่อเป็นไอเดียเป็นตัวอย่างครับ ให้เพื่อนๆที่คิดอยากจะสร้างบ้านหลังหนึ่งครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ หวังว่าคงเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ต่อพงจะพาเพื่อนๆไปชมแบบบ้านหลังไหนครับ เพื่อนๆก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับผม วันนี้ต่อพงขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัส สวัสดีครับ